สวัสดีครับ การท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะครับ มีอยู่สองแบบ แบบหนึ่งก็คือการใช้บริการของบริษัททัวร์ กับอีกแบบหนึ่งคือการเที่ยวเองแบบอิสระ หรือที่เรียกว่าการเดินทางแบบแบ็คแพ็ค การท่องเที่ยวโดยใช้บริษัททัวร์ก็มีข้อดีอยู่หลายอย่างนะครับ อย่างเช่น เราไม่จำเป็นต้องมีความรู้เรื่องวิธีการเดินทาง ไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้เรื่องสถานที่ที่จะไป ไม่จำเป็นจะต้องมากังวลเรื่องอาหารการกินนะครับ เพราะว่าทุกอย่างบริษัททัวร์จะจัดการให้เราทั้งหมดนะครับ หน้าที่เราก็มีเพียงอย่างเดียวนะครับ คือการเดินตามคนที่ถือธงสำหรับการเดินทางแบบอิสระหรือแบบเที่ยวเอง มีข้อดีหลายประการนะครับ เช่นเราสามารถกำหนดจุดที่เราจะไป เราสามารถที่จะเลือกวิธีการเดินทาง เราสามารถที่จะเลือกชิมอาหารท้องถิ่นที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้เท่าที่เราอยากจะกินนะครับ สิ่งหนึ่งที่จำเป็นสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวแบบแบ็คแพ็คนะครับ ก็คือ การหาข้อมูล เวลาเราหาข้อมูล เกี่ยวกับสถานที่เดินทาง อาหารการกินที่พัก รายละเอียดของสถานที่ที่เราจะไปนะครับ เรามักจะเจอ YouTube ของผู้ชายคนนี้เสมอ วันนี้ผมจะพูดถึงเขาครับ Mr.Hotsia เมื่อปีที่แล้วนะครับ คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผมได้มีโอกาสไปฟังบรรยาย ชื่อเรื่องว่าเที่ยวให้รวยสะใจ ซึ่งจัดขึ้นโดย Mr.Hotsia ผมไปฟังสัมมนาเพื่อที่จะหาข้อมูลในการท่องเที่ยวแบบเที่ยวด้วยตัวเองในสถานที่ต่างๆนะครับ แต่สิ่งที่ผมได้รับกลับมาจากงานสัมมนามีอย่างอื่นแถมพ่วงมาด้วย นั่นคือ ผมได้แรงบันดาลใจกลับมา เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างช่อง YouTube ของผมเอง ซึ่งกลายมาเป็น SomchaiDIY จนถึงทุกวันนี้นะครับ วิธีการถ่ายวิดีโอลง YouTube ของ Mr.Hotsia ไม่ได้มีความยุ่งยากสลับซับซ้อนแต่ประการใดนะครับ Mr.Hotsia ไม่ได้ใช้กล้องราคาแพงตัวใหญ่หรูหรา ไม่ได้มีการตัดต่อใส่ title effect ที่สวยงาม Mr.Hotsia ใช้เพียงแค่กล้อง compact ขนาดเล็ก ซึ่งสามารถกลมกลืนไปในสถานที่ได้ทุกที่ บางครั้งวางอยู่บนกล่องกระดาษทิชชู่ด้วยซ้ำไป และ Mr.Hotsia ก็ทำการชิมอาหารและบรรยายสรรพคุณรสชาติของอาหารที่ตัวเองรับประทานอยู่นะครับ เหตุผลที่ Mr.Hotsia ใช้กล้องขนาดเล็กในการถ่ายทำนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือต้องการถ่ายทอดวิถีชีวิตของผู้คนผ่านทาง YouTube แบบดิบๆ โดยที่ไม่มีการตัดต่อเสริมแต่งใดๆนะครับ และนั่นก็กลายเป็นเสน่ห์และเป็นจุดแข็ง ที่ทำให้ช่อง YouTube ของ Mr.Hotsia ทุกวันนี้มีคนวิวนับ สิบ ล้านวิว มีคนเข้าไปติดตามหลายแสนคนนะครับ วิธีการถ่ายทำแบบ Mr.Hotsia ที่ถ่ายลง YouTube นะครับ อาจจะทำได้ง่าย แต่คุณจะทำได้ไม่เหมือน เพราะนอกจากคุณจะต้องมีเวลาท่องเที่ยวไปในสถานที่ต่างๆแล้ว คุณต้องมีวิธีการคิดแบบ Mr.Hotsia คุณต้องมองโลกในสายตาของ Mr.Hotsia และคุณต้องมีวิถีชีวิตแบบ Mr.Hotsia เพราะสิ่งที่ Mr.Hotsia ถ่ายทอดลง YouTube เป็นเพียงเอาวิถีชีวิตของตัวเองนำเสนอนะครับ เช่นการรับประทานอาหารกับคุณแม่ การเดินทางไปในสถานที่ต่างๆ การชิมอาหาร การไปพบปะผู้คน และการเห็นโลกอีกใบหนึ่ง ซึ่งเป็นโลกกว้างตามแบบฉบับที่ Mr.Hotsia เห็น การทำวิดีโอให้ได้เหมือน Mr.Hotsia มีวิธีเดียวครับ คือคุณต้องเป็นตัวตนของ Mr.Hotsia เองเท่านั้น ในขณะที่เรามุ่งมั่นทำงานเก็บเงิน และมองหาวันหยุดยาวเพื่อที่จะท่องเที่ยวพักผ่อน เติมพลังชาร์จแบตเตอรี่ให้กับชีวิต Mr.Hotsia ก็ยังคงท่องเที่ยวไปในโลกกว้าง เก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ สถานที่วิธีการเดินทางและที่พัก รวมทั้งอาหารการกิน เพื่อเป็นแหล่งข้อมูลให้เราได้ค้นคว้าสำหรับการท่องเที่ยวในครั้งต่อไปของเรา ขอบคุณ Mr.Hotsia ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคน รวมทั้งตัวผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ